วันนี้จะสอนจากอันนี้
แชร์บ้าง
มีห้าข้อนี้เออจริง ๆ มี8ข้อ8 marketing lessons 8 marketing lessons มึงดูกลับข้าง เอาแบบตรงๆ เอาแบบให้เห็นเห็นเลย นี่ 8 marketing lessons 8 บทเรียนแห่ง
การตลาด
การตลาด จาก
From the
the world's greatest อ่ะไปไหนละ the world greatest copywriters copywriter คืออะไร นักเขียนโฆษณา
นักเขียนโฆษณา
คำนี้สำคัญนะ คน copywriter นี่คือเงินเยอะนะพวกเนี้ย จากบนคน
บางที่คิดเป็นคำเลย
พวก นักการตลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอ้าวมากันละ
มา
เดี๋ยววันนี้จะสอนวิธีการขายนะครับ
อืม
อย่างแรกคือทุกคนในโลกนี้คือต้องเป็นนักขาย รู้เลยทุกคนในโลกนี้คือคนต้องขายของใช่ไหมลุง
ใช่ค่ะเราไม่ขายสินค้าเราก็ต้องขายตัวเอง
ต้องขายตัวเอง ใช่ใช่
เนาะ
อย่างเงี้ยอย่างลุงเนี่ยไม่ถ้าเกิดไม่ขายตัวเองเนี่ยจะได้แต่งงานกับโลดหรือเปล่า
ไม่ ใช่
เออ
ใช
ใช่ไหม่เขาต้อง present ตัวเองกับ
จริงๆเราทำจริงๆเราทำ personal branding มาตั้งนานแล้วเออ
ใช่ แหม ลุงนี่คือตั้งธงไว้ตั้งแต่แรกว่าฉันจะต้องแต่งงานกับคนรวยเท่านั้น
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เออ แล้วลุงก็แล้วก็ได้แต่งงานคนมหาเศรษฐีพันล้านนะเออแต่ว่าลุงก็ต้องขายตัวเองระดับหนึ่งทีเดียว
ใช่ ใช่ใช่นะคะ
ใช่ไหมไม่ใช่ว่า
ใช่ค่ะ
เออแบบว่าจะดูแบบโทรมๆไปหา แล้วก็จะหวังว่าจะได้เศรษฐีพันล้าน มึงก็เขียนมาสลิปก็เขียนไปเถอะเขียนไปเถอะ
เออเออ
เออใช่เนอะจริ่งนะคะเงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตแต่เงินทำให้ชีวิตสะดวกสบาย
เออเออใช
ใช่แล้ว
ในตอนนั้นเราก็รู้เลยนะคะเราก็คิดเลยว่า เออมันจะต้องมีทั้งคนที่แบบเป็นคนรวยและเป็นคนดีอยู่ในคนคนเดียวกัน
ใช่ ใช่ใช่
อืม
อืม
ก็คือเคยมีแฟนมาก่อนนะคะแล้วแฟนไม่รวยแล้วก็ไม่ดีด้วย
อืม
<laughs> เราก็คิดว่าเออไม่ต้องเอาคนรวยหรอกนะคะขอให้เป็นคนดีก็พอ
อืม
นะคะแต่พอเราได้แบบ เข้าใจใหม่ว่าโลกนี้มันเหลือเฟือเราก็สามารถที่จะได้ทั้งคนรวยคนดีอยู่ในคนคนเดียวกันและเราทุกคนก็เป็นแบบนั้นด้วยจริงไม่จริง
ใช่แล้ว
อืม
อย่างตอนนี้เรามาเจออาจารย์บัณฑิตเฮ้ยแม่งโคตรรวยแม่งโคตรเป็นคนดีเฮ้ยคนแบบนี้มีแล้วมีเยอะด้วย
อืม หล่อด้วยหล่อ
อืม
หล่อด้วย
หล่อ
อย่า
นะ
ด้วย
ลืมข้อนั้นอย่าลืม
อันนั้นสำคัญมาก
ข้อ นั้นสำคัญ
อันนี้
อัน
ที่สุด
สำคัญนะเออ
นั้นสำคัญมาก ยิ่งคบกันไปยิ่งหล่อขึ้นยิ่งคบกันไปยิ่งหล่อขึ้นอะไรยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งเด็กลง
<laughs> กล้ามใหญ่ กล้ามใหญ่ <laughs> อืมใช่
สวนทางกันนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณนะคะต้องเชื่อเลยว่าคุณสามารถได้ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่คุณปรารถนาไม่มีการได้อย่างเสียอย่างไม่มีการ ต้องเลือกอาจารย์บัณฑิตสอนเรื่องนี้ไว้ชัดเจนค่ะ
ใช่แล้ว
นะคะพินชยาบอกว่ากล้ามใหญ่มากเลยนะ
จริง นี่ก็เริ่มใหญ่วันนี้ก็รู้ว่าลุงดูลองจับดูดิมันไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ยดู
ใช่หนูรู้แล้วตั้งหนูแคปรูปมาให้อ่ะ
มันใหญ่ขึ้น เออ
หนูสังเกตแต่หุ่นอาจารย์เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้ว body นี่ เราเชื่อไหมว่าอาจารย์บัณฑิตเนี่ยสามารถที่จะทำเขาเรียกว่า สั่งร่างกายหรือว่า bio control ได้คุณดูนะเราทุกคนดูนะอาจารย์บัณฑิตทำสิ่งที่เรียกว่าสั่งร่างกายได้สั่งชีวภาพของร่างกายได้ไม่ได้พูดเล่นนะ
อืม อืม
นี่ดีอาจารย์ที่แล้วมันไม่ใช่แบบนี้
อืม
จำได้ป่ะ
จำได้จำได้
อาทิตย์ที่แล้วครูแบบยืนยันเลยว่าอาจารย์ตัวเล็กเกิน
อาทิตย์เดียวอ่ะ
แฟบลง
ไปแล้ว นี่คืออาทิตย์เดียวนะคะ
อาทิตย์เดียว
อาจารย์น่ะเคยทำได้มาแล้วคือสั่งให้ผมดกดำสั่งให้ผมหนา
<laughs> ใช่ใช่ใช่
จริง
สั่งให้ผมดก
ใช่ใช่ใช่อันนี้ตามอยู่
นี่ดู ผมก็ผมจริงนะนี่ผมมากกว่าตอนผมอายุ20อ่ะ
ใช่
ตอนผมอายุ20ผมน้อยกว่านี้อีกนี่ผมดกขึ้นดกขึ้นทุกวันนั่งงงไปหมดแล้ว
คุณคิดดูดิครับ47 ปีมาทำไฮไลท์ทำสีผมทำไฮไลท์ได้อะ
อืม
ก่อนหน้านี้ไม่ทำเพราะรู้ว่าผมบาง
ใช่แล้วผมตั้งทำผมตั้งก็ไม่ได้ทำผมตั้งเพราะมันก็ไม่มีให้ตั้งอ่ะเข้าใจป่ะมันไม่มีให้ทำให้ตั้งมันไม่เป็นทรงอ่ะเข้าใจป่ะตอนนี้แบบทำทรงอะไรก็ได้ นะผมหนาเลยอ่ะแบบว่า
มันมหัศจรรย์จริงนะแล้วดูสิคะดูสภาพร่างกายของคนอายุ47นี่ดังกับ27โห
อืม
เออแต่จริงจริง
อาจารย์ ชัดแล้วว่าอาทิตย์นี้ชัดแล้ว
อืม
อาทิตย์เดียวนะคะที่คุณลุงมาเจออาจารย์จันทร์ที่แล้วเรายังมีปัญหากับกล้ามอาจารย์เลยว่า
<laughs>
มันเล็กลง
หายไป
เออ
อาทิตย์ที่แล้วคุณลุงมีปัญหามากนะคะกับกล้ามอาจารย์เป็นอิชชูใหญ่มากของครูลุง
อืม <laughs>
<laughs> แล้วเราก็พูดกันเอ๋จำได้ป่ะ
แต่ตอนนี้กลับมาละกลับมาละ
จำได้จำได้คุณลุงบอกว่า
ว่าอาจารย์บัณฑิตถ้าแค่สั่งจิต
ใช่
อืม
สั่งร่างกาย
ใช่คุณลุงยังบอกเลยบอกว่าอาจารย์ค่ะอาจารย์ต้องสั่งแล้วค่ะหนูจำได้จำได้
ใช่ อืม
เอ๋จำได้ใช่ไหม
ว่าต้องสั่งใช่ใช่จำได้
แล้วคุณรู้ว่าผมทำไงผมแค่นี้จำได้ไหม ผมแค่พอตอนวิดพื้นใช่ไหมตอนออกกำลังกายผมก็พูดกับกล้ามบอกว่าจงใหญ่ขึ้นจงใหญ่ขึ้นจงใหญ่ขึ้นแล้วก็นึกภาพมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันก็ใหญ่ขึ้นจริงๆเนี่ยวันนี้แบบว่าจับแล้วตกใจเลยแค่วันนี้วันเดียวนะ
จริง จริงเชื่อ วันนี้เชื่อ
เออ
แล้วหนูจะบอกว่าหนูเอาสิ่งที่อาจารย์สอนหนูไปใช้เพราะครูรุ้งสั่งให้ว่าครูรุ้งเป็นผู้หญิงรูปร่างเพรียว
อืม
หน้าท้องแบนราบกล้ามเนื้อเป็นเลข11ค่ะ
อืม
แล้วคุณรู้ไหมคะครูรุ้งชื่นชมกล้ามเนื้อท้องครูรุ้งส่องกระจกแล้วสั่งแบบนี้7
อืม
วัน 1 อาทิตย์เท่ากับที่อาจารย์บัณฑิตสั่งกล้ามใหญ่ค่ะพอส่องกระจกเหมือนที่อาจารย์บอกอะอาจารย์วิดพื้นอาจารย์จูบกล้ามตัวเอง คือมันต้องแบบรักอะ
ใช่ใช่
อืม
เรา
ใช่
ใช่
ไม่ใช่ว่าพอเห็นตัวเองในกระจกแล้วบอกมึงอ้วนอีอ้วน
เออ เออ
เออเออ
อีก้นกะละมังโอ้ยเนื้อก็เพอะเพะไปหมด
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออ
เวลาที่เราอะผู้หญิงเราแก้ผ้าในกระจกอะ
เออ
อืม
แล้วเรารู้ตัวว่าอ้วนอะ
เออ
เราจะวิจารณ์ตัวเอง
ใช่
เออ
แต่คุณเห็นอาจารย์บัณฑิตเปล่า
<laughs> นี่เราดู
เออ
เขาจูบกล้ามเขานะ
นี่นี่แล้วมีช็อตหนึ่งอาจารย์บอกว่าตอนที่บอกให้ผมขึ้นอ่ะเห็นดูในกระจกแล้วบอกว่า I love you
ใช่ผมก็มองผมตัวเอง
แล้วคุณลุงทำช็อตหนึ่งทำให้ดูดิ
อืมนะ
คุณลุงทำยังไงมานะทำให้ดูดิ
ทำอะไรต้องทำอะไร
นะ
ใครอยากดูเดี๋ยวทำให้ดู
อาจารย์บัณฑิตเป็นคนที่แบบว่า เฮ้ยเรื่อง mind control เรื่อง bio control อาจารย์ทำให้แบบ
อืม
ผม
อืม
อะคุณเข้าใจคนที่ผมหัวน้อยป่ะ
อืมอืม
เรื่องนี้แม่งเรื่องใหญ่นะ
ใช่ใช่ใช่
ใหญ่กว่าอีกกล้ามท้องเลข11 อีกนะ
ไม่ แล้วก็คุณคิดดู
จริงป่ะเอ๋
จริงจริง
น้องชายผมอะผมน้องชายผมหัวล้านหมดทุกเกือบทุกคนเลยเข้าใจป่ะแล้วก็พอคือไงอะคือพอผู้ชายเนี่ย มันเหมือนถูกเขียนมาแล้วไงบอกว่า ถ้ากรรมพันธุ์
อืม
คำว่ากรรมพันธุ์คำเดียว
อืม
คือมึงหัวล้านแน่นอนเข้าใจป่ะผู้ชายมันโดนคำนี้
อืม
ตอนเด็กๆผม20กว่า20ต้นๆเนี่ยก็จะไปแล้วนะผมก็จะล้านแล้วนะพ่อผมก็ น้องชายผมก็ละบางกันทุกคนเลยแล้วตอนนี้เราก็มาคิดกันว่า กรรมพันธุ์ตรงด้วยคำนี้ไง
อืม อืม
ผมก็ตอนแรกเตรียมใจว่ากูคงหัวล้านแน่นอนแต่ว่ามานั่งคิดไม่ได้
เออ
อนาคตฉันคือซูเปอร์สตาร์ฉันหัวล้านไม่ได้เพราะว่ามันลิขิตไว้แล้วกูลิขิตชีวิตฉันไว้แล้วว่ากูจะเป็นซูเปอร์สตาร์เพราะฉะนั้นกูหัวล้านไม่ได้
เออ คือ วินดีเซลก็หัวล้านแต่กูไม่ใช่แบบนั้น
ใช่เออ
เห็นไหมคือเขาจะมุ่งหน้าไปในสิ่งที่เขาต้องการเป็น
อืม ใช่
บางคนอาจจะบอกซูเปอร์สตาร์วินดีเซลที่เล่น Fast and Furious
เออ
หัว
อืม
เออ
ล้านแต่จำดิเขามีภาพซูเปอร์สตาร์ในหัวของเขาชัดเจน
ใช่แล้วใช่แล้ว
โอ้โห แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ
อืม
สั่งจิตพิชิตเป้าหมายแต่คุณรู้ป่ะการที่คุณจะสั่งร่างกายได้คุณต้องสั่งด้วยอารมณ์ดี
ถูกต้อง
อืม
อารมณ์รัก
และอารมณ์เชื่อมั่น
yes
อืม อารมณ์เชื่อมั่น
อารมณ์สำคัญมาก
ใช่ มันต้องเป็นแบบว่า
ไวบ์ที่ปล่อยออกไปอ่ะ
อืม นี่วันนี้ผมจะอ่านตัวอย่างให้จากเล่มนี้แล้วกัน
อืม
ทำไมอารมณ์มันถึงสำคัญ จากคัมภีร์ที่อันนี้หนังสือชื่อว่า10คัมภีร์
นักขายผู้ยิ่งใหญ่
นักขาย แล้วก็คัมภีร์ที่เท่าไหร่วะ คัมภีร์ที่6คัมภีร์ม้วนที่6นะครับ เขาบอกว่าวันนี้ฉันจะเป็นเจ้านายอารมณ์ของตัวเอง
อืม
ผมอ่านตอนแรกไม่รู้ว่ามันสำคัญอะไรขนาดไหน
อืม
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เป็นทาสของอารมณ์ตัวเองเขาเป็นทาสของสถานการณ์ เขาเป็นทาสของคนอื่นคนอื่นมาสามารถเปลี่ยนแปลงอารมณ์เขาได้แล้วคุณรู้ไหมว่าพออารมณ์ไม่ดี ปุ๊บทุกอย่างไม่ดีหมดเลย ไอการกระทำคุณไม่ดีผลลัพธ์รวยไม่ได้ถ้าคุณอารมณ์ไม่ดีบ่อยๆคือคุณรวยไม่ได้รวยยาก เพราะว่าการกระทำของคุณก็จะออกมาไม่ดีมันอัตโนมัติโอเคป่ะเขาบอกว่าเพราะถ้าอารมณ์ฉันไม่ถูกต้องวันนั้นจะล้มเหลว
อืม
ต้นไม้และพืชพันธุ์ต้องพึ่งพาสภาพอากาศเพื่อผลิตดอกออกผล แต่ฉันสร้างสภาพอากาศเองได้
อืม
ใช่แล้วฉันพกพาสภาพอากาศไปกับตัวเลย ว้าว ผมว่าอันนี้มันเจ๋งมากเลย เวลาคุณเดินไปไหนคุณพกพาสภาพอากาศนะคือฝนตกอะไรไม่กูไม่สน ฉันเหมือนกับว่าฟ้าสว่างฟ้า
เห็นภาพเลยอะเวลาหงุดหงิดนะมันเหมือนกับว่ามีก้อนเมฆก้อนสีดำๆอึมครึม
อารมณ์ดีตลอด ใช่
ฟ้าร้องคำรามหึมหึมหึมเดินไปด้วย
อืม อืมอืม
เก็ตป่ะคืออารมณ์หงุดหงิด
อืม อืม
ไม่มีความสุข
อืม
อารมณ์เครียดอารมณ์กลัวแต่พออารมณ์ดีเหมือนแบบฟ้าเป็นสีฟ้า
อืม
แล้ว sunny day เลยพระอาทิตย์ส่องสว่างแจ่มใสเลย
อืม อืมอันนี้เป็นเรื่องจริงนะจริงๆแล้วตอนที่ผม เจอลุงใหม่ๆอันนี้เป็นจุดเด่นของลุง เพราะเวลา
จุดเด่นของหนูค่ะ
ลุงเข้ามาปั๊บ ลุงจะเป็นเหมือนกับพกพาสภาพอากาศ ของอารมณ์ดี อารมณ์ดีมาด้วยทุกครั้งเลยเวลาลุงเข้ามานี่มันจะเหมือนกับว่าลมพัดมาเรียบร้อยแล้วคือผมนั่งอยู่ตรงนี้แหละนั่งอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยแล้วลุงก็จะเปิดนี่เป็นออฟฟิศของผมไงตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมันก็เป็น 3-4 ปีที่เจอลุงมันก็เป็นออฟฟิศของผมลุงก็จะเข้ามา แล้วก็ เราก็จะรู้แล้วว่าลุงมาเพราะว่า มันเหมือนเขามันเหมือนสภาพอากาศอารมณ์ดีมาแล้วเหมือนกับว่าเขาแล้วไม่เคยเจอลุงในสภาพอากาศแย่ๆเขาจะเข้ามาแล้วก็ เด้งของเขามาแล้วก็อาจารย์สวัสดีค่ะคือมันทำให้คนที่เราเจออารมณ์ดีทันที
อ้าวโห
ใช่ไหมข้อนี้โคตรสำคัญเลยนะใช่ไหมตอนลุงเป็นเซลล์ก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมไป
ใช่ค่ะ
ขายของให้กับ ไปขายของ
คุณหมอที่โรงพยาบาล
ใช่
คือเรารู้เลยว่าเราอะสภาพอากาศส่วนตัวเราดีมากท้องฟ้าโปร่งใสตลอดยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดพอหมอเจอเราเขาเจอคนไข้เขามาเจอเราอยู่กับเราเขามีความสุขพอไปตรวจยาไปตรวจคนไข้เขาก็จ่ายยาเรา
อืมใช่
เอออย่างแรกเลยนะคะที่อาจารย์บัณฑิตพูดเรื่องสภาพอากาศที่คุณสามารถผลิตได้ด้วยตัวคุณเอง
อืม ใช่
และสภาพอากาศของคุณนะคะมันมีผลส่งเป็นแบบ วงกว้างต่อผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นกับคุณทั้งหมดเลย
อืม
เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วนะถ้าสภาวะอากาศคุณดียอดเยี่ยมคุณก็จะเป็นนักขายที่ขายดีแล้วก็ดึงดูดลูกค้าเข้ามาในสภาวะอากาศที่ดีแบบที่คุณเป็นแล้วเขาก็อยากจะควักกระเป๋าจ่ายเงินให้กับคุณตาม
อืม
อืม
สภาพอากาศของคุณค่ะ
ใช่ใช่
อืมแล้วจริงๆแล้ว ถึงแม้ว่าเรื่องนั้นยังไม่เกิดขึ้นนะ ถ้าคุณมีความสุขแล้วมันก็โอเคแล้วจริงป่ะ
อืม
เวลาคุณมีเป็นคน happy เนี่ยมันก็แบบ เราก็เป็นคนคือคุณทำทุกอย่างเพื่อจะให้ตัวเองรู้สึกดี มนุษย์ทุกคนทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นแต่ถ้าคุณมีวิธีที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นเนี่ย มัน cover หมดทุกสิ่งใช่ไหมทุกอย่างเราผลิตอากาศเองพูดง่ายๆเราผลิต พอคุณผลิตอารมณ์ตัวเองได้คุณเหมือนผลิตเงินเองได้
ใช่
จริงๆแล้วเวลาผม ถ้าจะเขียนเวลาผมรู้ว่าเวลาผมจะเขียนคำโฆษณาให้กับ audio ของผมหรือว่าคอร์สของผมเนี่ยผมต้องทำให้ตัวเองอารมณ์ดีขึ้นมาก่อน อย่าไปคุณนะผมเหมือนกันนะคุณนะเวลาจะเขียนอะไรลง Facebook หรือทำอะไรที่มันเป็นสื่อ หรือเวลาลงอะไรที่มันเป็น แพร่กระจายออกไปไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือเป็นสื่อเนี่ย คุณต้องทำให้ตัวเองอารมณ์ดีก่อนถ้าอารมณ์ยังไม่ดียังไม่ต้องแพร่อะไรทั้งนั้น เพราะทุกอย่างมันจะออกมาไม่ดีแล้วคนจะมองคุณไม่ดี เข้าใจป่ะอย่าไปบ่นอย่าไประบายอะไรอยู่ใน Facebook ไม่เอา
วันนี้เพิ่งคุยกับลูกศิษย์คนหนึ่งค่ะอาจารย์เขาบอกว่า
อืม
ลุงก็ถามเขาบอกว่าเป็นไงช่วงนี้ขายดีไหมเขาก็บอกว่าเงียบเลยขายไม่ได้เลย
อืม อืม
แล้วเขาก็บอกว่าคุณลุงก็บอกว่ารู้ใช่ไหมเป็นเพราะว่าเราอะโพสต์สิ่งที่มันเป็นลบลบ negative ลงไป
ใช่ใช่
เขาบอกว่า
อืม
ใช่เขารู้
อืมอืม
อืม
แล้วเขาก็บอกเลยว่าเนี่ยเพิ่งคุยกับเขาวันนี้เองนะคะเมื่อตอนบ่ายโมง
อืม
อืม
แล้วเขาก็บอกเลยว่าเดี๋ยวเขาจะไปลบโพสต์ต่างๆที่มันเป็น negative ออกจาก Facebook ของเขา
อืม
อืม
คืออย่างนี้นะพอเขาโพสต์ลบๆต่อเนื่องกันมาเป็นเวลายาวนาน
อืม
คนที่เสพเขาอะเอาจริงๆไม่มีใครอยากซื้อสินค้ากับเขาหรอก
ใช่
เพราะรู้ว่าคนคนนี้
อืม
มันแบบ มีเรื่องราวอะไรบางอย่างอะเราก็ไม่อยากจะเอาตัวเราเข้าไปเสียด้วยเข้าไปเสี่ยงด้วยเข้าไปรับเรื่องด้วยอะ
อืม
ไม่
อืมอืม
ถึงแม้ยังไม่ต้องอาจจะไม่ต้องคิดถึงลึกถึงขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าบางคนเนี่ยแค่ไม่รู้สึกดีกับคนคนนี้ก็จบแล้ว
อืมใช่ใช่
เข้าใจป่ะมองหน้าแล้วไม่รู้สึกดีเห็นเพจแล้วมันรู้สึกไม่อัปบีทก็ไม่อยากจะอะไรกับเขาแล้วใช่ไหม
อ่า ใช่
เห็น Facebook มันแบบอึมครึม
ใช่
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ใช่
มืดมัวเหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงป้างตลอดเวลา
ไม่ไม่รู้วันไหนจะเผลอด่าลูกค้า
<laughs>
<laughs> อย่างงี้ใช่
ใช่ใช่ใช่ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคน happy คุณขายของได้คุณรวยคุณแล้วคุณรวยข้างในด้วยคุณ wealthy ข้างในก่อนรวยข้างในก่อนรวยอารมณ์ความสุขก่อนเสร็จแล้วคุณก็เผยแพร่ให้คนอื่นไงคนอื่นก็อยากจะมีอะไรกับคุณเพราะมีแบบมาซื้อของมีปฏิสัมพันธ์อะไรกับคุณเพราะว่าคุณ เหมือนกับเป็นผู้ให้อ่ะเหมือนคุณพาอากาศของคุณไปด้วยพาไออากาศที่มัน ท้องฟ้าโปร่งใส
เขารู้ว่าเขาแค่มาคุยกับคุณน่ะนอกจากเขาได้สินค้าดีๆไปแล้วเขายังได้ความรู้สึกดีๆจากคุณกลับไปด้วยไง
อืม
โอ้นะคะ
อืม
คุณขาอย่าฟังเพลินนะคะต้องช่วยกันแชร์ด้วยค่ะ
อ่ะผมจะเสริม วันนี้ที่ promise นะครับที่สัญญากันไปก็5สิ่งที่ขายได้ทุกเรื่อง
ห้าเทคนิค
5เทคนิคขายได้ทุกเรื่องเมื่อกี้ข้อ1ขึ้นไปแล้วเรื่องของ อารมณ์ดีนะครับเรื่องของอารมณ์จำไว้ด้วยเรื่องนี้เนี่ยคือทุกคนเนี่ยมีความท้าทายเข้ามาทุกวันอ่ะเรามีเรื่องโน้นเรื่องนี้เข้ามามันก็มีสิทธิ์ที่จะ
อืม อืม
เปลี่ยนอารมณ์ของเราได้นะครับแต่ว่ามันมีเทคนิคแล้วก็ทำยังไงให้อารมณ์ของคุณเนี่ยมันมีอยู่ในที่เขาเรียกว่า10อารมณ์ทรงพลัง10อารมณ์ทรงพลังมันมี10อย่าง ม
ความรัก
มีความ แล้วมีอะไรจำไม่ได้
ความลุ่มหลงนะคะ
อะไรลุ่มหลงในงาน
passion ลุ่มหลงในสิ่งที่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะความเชื่อมั่นนะคะ
ใช่ อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ peaceful ความแบบสงบในใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วมีอีกอารมณ์หนึ่งเรียกชื่อเรียกเป็นอารมณ์ของการปล่อยวาง อารมณ์ของความสนุก
นี่ดีมากเลยพี่
และปล่อยวาง อารมณ์ของ
เรียกพี่เลยหันไป
<laughs> อีกหน่อยต้องเรียกน้องลูกพี่น่าจะเด็กลงทุกวัน
น้องบัณฑิตจ้ะ น้องบัณฑิตจ้า
ว่าไงนะพี่ลุง
โอ้โห โอ้โห ต้องรีบไปดื่มสเตลล่าเลยจ้า อ่ะต่อค่ะต่อ
โอเค ผมจะสอนข้อนี้นะ เดี๋ยวขอข้อนี้มาจากนี่ 8 marketing ดูกับหัวไปแล้วไม่เป็นไร 8 marketing lesson อย่าลืม marketing lesson มันเป็นอะไร
บทเรียนการตลาด
บทเรียนการตลาด คุณรู้ไหมการตลาดแตกต่างกับการขายยังไง การตลาดทำให้การขายไม่จำเป็น โอเคป่ะเวลาคุณทำตลาดการตลาดดีๆเนี่ย การขายคือ1ต่อ1การตลาดคือคุณ1ต่อเยอะๆ1ต่อเยอะๆ เอาป่ะพูดครั้งเดียวคือสั่งจิตทั้งตลาดเลยดีไหม
เอาเอาเอา
สั่งกันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเลย ไม่ต้องพูดกันบ่อยๆใช่ไหมนี่ผมไปงานไองานที่อะไรอ่ะ
เออ
งานที่กระทรวงต่างประเทศอ่ะ
อ่า
ที่ เขาไปงานความสัมพันธ์อเมริกันไทย
อืม
185 ปีใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีหลายคนนักข่าวหลายคนที่เจอผมตอนที่ยังเป็น conductor แบบตอนนั้นแต่งทักซิโดแก่ๆเนาะพวกนั้นก็มาสัมภาษณ์ผมแต่ก่อนนะแล้วไม่ได้เจอผมเป็น10
เออ
ปีเขาคนพูดเหมือนกันหมดบอกว่า เขาแบบตกใจกันทำไมคุณบัณฑิตเด็กจังเลยทำไมคุณบัณฑิตดูเด็กกว่าเดิมเยอะอีกเป็นไม่ได้เจอเป็น10 ปี แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาทักคือ ไปทำอะไรมาทำไมฟิตอย่างนี้ โอ้โห
โอ้โห
มัน happy เลยอ่ะ
อะไรขนาดนี้นะอ่ะ
เอาข้อนี้ก่อน เมื่อกี้มีข้อหนึ่งแล้วนะ ข้อหนึ่งคือคุณต้องเป็นเจ้านายแห่งอารมณ์ตัวเอง ถึงจะขายได้ข้อหนึ่งนะ เมื่อกี้นี้จดไปแล้วจดไปได้ ข้อสอง อันนี้มาจากเดวิดโอกิวี เดวิดโอกิวีรู้จักกันไหมเป็นเจ้าพ่อของการโฆษณา
อ่า เอเจนซี่อ่ะโอกิวีอ่ะอืม
นะครับ คนนี้ดังมากอยู่ในอเมริกาดังมาก
อืม
แล้วเขาช่วยลูกค้าของเขาโฆษณาเขาทำโฆษณาให้ลูกค้าของเขาเนี่ย ไม่ใช่ใครทำแค่ให้ได้ งานแบบรางวัลของเขาเอง
ค่ะ
ไม่ใช่ปรัชญาของเขาคือกูทำโฆษณาลูกค้า ลูกค้าต้องขายได้
ว้าว
ลูกค้าต้องขายได้ไม่ใช่ทำหนังโฆษณา ส่วนใหญ่เอเจนซี่โฆษณาคุณจำไว้เอเจนซี่โฆษณาเขาทำเพื่อที่ให้เขาได้รางวัล
ล่ารางวัล
ครีเอทีฟอะไรของเขาอะได้รับรางวัลแบบนั้นอะคือมันทำเขาทำเขาได้ตังค์จากคุณไปแล้วเขาก็ไปได้รางวัลด้วย
อืมอืม อืม อืม
แต่ว่าคุณขายของได้หรือเปล่ากูไม่แคร์ไม่รู้ แต่ข้อสำคัญเดวิดโอกิวีบอกลูกค้าฉันต้องขายของได้ อันนี้มันเป็นปรัชญา แล้วเวลาผม สอนใครไปก็ตามหรือว่าทำวิดีโอทำอะไรให้เซิร์ฟลูกค้าใช่ไหมเขาต้องเอาไปต่อยอดได้เงินเยอะๆถูกต้องป่ะใช่ไหมโอเค เขาบอกว่านี่นะคือ ถ้าคุณ กำลัง พยายาม if you are trying to persuade people to do something
อืม อืม
ถ้าคุณกำลัง จะจูงใจให้คนอื่น ทำ บางอย่าง
อืม
or buy something หรือว่าซื้อบางสิ่ง ถ้าคุณกำลังจูงใจให้เขาซื้อบางสิ่ง
อืม
it seems to me you should use that language มันผมว่านะคุณอะ ควรจะใช้ภาษาที่เขาใช้อยู่
สุดยอด
หมายความว่าอะไร เวลาคุณสื่อสารอะไรออกไปไม่ว่าการเขียนการพูด คุณต้องนึกถึงลูกค้าของกลุ่มคุณอ่ะเขาใช้ภาษาแบบไหน เข้าใจป่ะ อย่าไปใช้ภาษาอะไรที่มัน เขาเอื้อมไม่ถึง
อ่ะยกตัวอย่าง
อ่า
สมมุติว่า เรากำลังขายสินค้านะคะอาจจะเป็นตัว อาจจะเป็นตัวสินค้าที่สำหรับกลุ่มอายุ 40 อัพ
อืม
แต่เราใช้คำว่า กินแล้วปังเด้งดึงเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้อาจจะเป็นการใช้คำแบบว่า คำแว้นๆน่ะ
อืม
คำที่คนกลุ่มอายุ 40 อัพเขาไม่คุ้นหูเขาอะ
ถูกต้องถูกต้องมันเขาก็จะงงแปลว่าอะไร
เป็นคำของเด็กแว้นเด็กสกอยเป็นคำของเด็กวัยรุ่น
ใช่ ใช่ใช่
เขาจะรู้สึกทันทีเลยว่าโพสต์นี้ไม่ใช่โพสต์ของเขา
ใช่แล้ว
ไม่ได้เชิญชวนให้เขาไปอ่านมัน
ใช่ใช่
ไม่ได้เชิญชวนให้เขาไปดูมัน
อืม
แต่คนกลุ่มคนอายุ 40 ที่มีเงินถ้าคุณเขียนว่า อาหารเสริมตัวนี้รวมสารสกัดสุดพรีเมียมชั้นเลิศ
อืม อืมมันค่อยเข้ากันกับ
มันเข้ากับกลุ่มคน
คนมีตังค์เอออืม
แบบเนี้ยนึกออกไหมคะ
อืม ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาคุณสื่อสารอะไรไป ใช้ภาษา กับที่ของคนที่คุณต้องการสื่อสารด้วยนะครับ นั่นคือ จริงๆเนี่ยเป็นอุปสรรคหลายอย่างนะแล้วตอนที่ผมตอนนั้นผมก็ไม่เข้าใจตอนแรกที่มาเมืองไทยเนี่ยตอนแรกๆผมการตลาดตัวเองกับคนไทยไม่ได้เลย คือตอนแรกเป็น conductor ล้วนๆแล้วไม่รู้ด้วยว่าพูดภาษาไทยก็ไม่คล่องอีก แล้วก็ไม่รู้ว่าคนไทยคิดอะไรกันผมก็เข้าใจแต่คนอเมริกันไม่เข้าใจคนไทยเลย ตอนนั้นนี่แบบว่าเออมากผมห่างไกลคนไทยก็ไม่เข้าใจผมผมก็ไม่เข้าใจเขา แต่พอภาษาเก่งขึ้น
อืม
เริ่มใช้ภาษาที่สื่อสารกับคนได้คนไทยได้ก็เริ่มเข้าถึงคนไทยได้ใช่ไหมใช่ไหมครับ โอเค นั่นคือข้อต่อไป ข้อ 3 อันนี้มาจาก อันนี้จะเจอับราฮัม
อืม
เจอับราฮัมนี่มันโคตรเก่ง เจอับราฮัมนี่เป็น marketer อันดับต้นๆของโลกเลย แล้วเขาช่วยบริษัทให้ทำ เขาช่วยบริษัทให้แบบเปลี่ยนทำเงินเพิ่มขึ้นได้เป็นหลายหลายพันล้านนะครับ คนนี้
เจอับราฮัมเป็นคนโปรดของอาจารย์บัณฑิตนะคะ
ใช่ คนนี้บอกว่า Over and over I have seen otherwise sharp marketers launch a product เขาบอกว่าฉันเห็นเขาเห็นเนี่ย ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะเขาเห็นไอ้พวกที่คนนักการตลาดหรือว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยที่ ปกติแล้วเขาฉลาดนะ แต่ทำไมทำแบบนี้คือ launch หรือเปิดตัวสินค้า เพราะว่าเขาต้องการที่จะขายมัน ไม่ใช่เพราะว่ามีใครที่ต้องการซื้อมันหรือเปล่า
โอ้โหโดนค่ะ
เข้าใจเปล่า
ท่านผู้ชมคะโดนค่ะข้อนี้
เยอะมาก อันนี้ผมเจอเยอะมาก ไปเจอร้านอาหารเยอะที่มันคนแหมมันเป็น creative idea ของลูกเจ้าของแล้วเขาอยากจะทำก็อยากจะทำร้านอาหาร อยากจะทำร้านกาแฟ เพราะมันหรูมันน่านั่งมันสวย แต่เขาไม่รู้หรอกว่าไม่มีคนจะเข้าเปล่า คนจะซื้อเปล่า
กูอยากขายอ่ะมึงอยากซื้อหรือเปล่าไม่รู้
เออ นะประมาณนั้นนะประมาณนี่คือคำนี่คือเห็นไหมเขาสื่อสารด้วยใช้คำที่คุณเข้าใจแล้วไง
ใช่ เนาะเราเจอไหมดูแบบ เข้าใจนะมึงอยากขายแต่กูไม่ได้อยากซื้อ
เออ นี่มันใกล้ๆบ้านผมมีคุณไป check out บ้านไปดูมันมีcommunity mall อันหนึ่งชื่อว่าอยู่ถนนจันทร์นะเขาชื่อว่า Vanilla Moon เคยเห็นป่ะ ใครเคยขับผ่าน
Vanilla Moon
เออผมมึงแค่ชื่อแม่งก็ไม่โดนแล้วจำยากจะตายนะแค่ชื่อก็ไม่โดนแล้วเปรียบเทียบกับเอเชียทีคซึ่งอยู่ใกล้ซึ่งขับไปแค่ไม่กี่กิโลก็ถึงแล้วอะเอเชียทีคมันจำง่ายนะจำง่ายมีเอกลักษณ์อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้ Vanilla Moon เนี่ย ขับไปตอนนี้เนี่ยไอ เพิ่งผ่านวันนี้เอง ไอร้านที่อยู่ติดถนนของเขาเลยนะ เป็น prime location ของเขาเลยนะเว้ยติดถนนเลย ไม่มีคนเช่า
อืม
ไม่มีคนเช่าแล้วก็แบบว่าใส่อะไรอะใส่ ไอ้กระดาษแข็งทับ ล้อมกระจกข้างหน้าไว้มันดูเข้าไปคือภาพเข้าไปปุ๊บก็เห็นอันนั้นแล้วอะคือ
อืม อืม
ดูมันล้างไปหมดทั้งอันเลย แล้วก็คือ
โอเค ถ้าคุณเป็นเจ้าของ Vanilla Moon นะคะ <laughs> หรือว่าคุณกำลังแบบว่ารู้จักกับเขาก็ให้เขามา coaching นะคะ business coaching นะคะ
ถูกต้อง
business consult กับอาจารย์บัณฑิตได้นะคะ
อืม ใช่
และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลัง ทำธุรกิจอะไรอยู่ก็ตาม แล้วคุณกำลังมีปัญหาประสบปัญหาแบบนี้อยู่
ถูกต้อง
คุณก็สามารถที่จะลงทะเบียนนะคะ ติดต่อมา consult กับอาจารย์บัณฑิตได้เลยเหมือนกันนะคะ
อืม ถูกต้องคุณประหยัดเงินเลย ผมมั่นใจเลย เพราะว่าเรื่องนี้ผมคิดมาผ่านกระบวนการคิดมาเยอะมาก ผมศึกษา case study แล้วตัวเองก็ทำธุรกิจด้วยผมรู้อะว่าอะไร
เออ
work ไม่ work แค่ชื่อแม่งก็ไม่ work แล้ว ถ้าชื่อคุณคนจำไม่ได้คือมึงจบแล้ว เข้าใจป่ะมึงจบแล้ว เพราะว่าชื่อมันก็คือการตลาดอย่างหนึ่ง การตลาดที่แบบกลั่นออกมาเป็นสุดท้ายแล้วอะสุดท้ายเป็นครีมอันสุดท้ายแล้ว คนจะ พูดชื่อของคุณต่อกันได้ไหม เข้าใจป่ะ เพราะว่าการตลาดที่เจ๋งที่สุดคือ word of mouth ถูกป่ะ ถ้าคนพูดชื่อคุณไม่ได้ พูดชื่อธุรกิจของคุณไม่ได้ จำธุรกิจของคุณไม่ได้ คือคุณจบ เข้าใจป่ะ ยากมาก
อืม
ถ้าใครสนใจก็มาprivate
สุดยอด
coaching กับผมได้ใน business coaching กับผมได้นะครับ
คือพอยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วคุณมองธุรกิจตัวเองไม่ออก คุณอ่านธุรกิจตัวเองไม่ออก คุณจำเป็นที่จะต้องมีbusiness consult แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็เนี่ยอาจารย์บัณฑิตเป็นคนหนึ่งที่เป็น business consult เป็น mentor ด้าน business แบบได้อย่างยอดเยี่ยมเลย
อืม
ครูลุงบอกเลยนะคะว่าอย่างเช่นธุรกิจหลายอย่างของครูรุ้งนะคะครูรุ้งก็ปรึกษาอาจารย์บัณฑิต
อืม
ครูรุ้งมีธุรกิจร้านอาหารที่ประเทศอังกฤษนะคะ อาจารย์แค่เปยกับอาจารย์บัณฑิตว่าจะเป็นยังไง อาจารย์บัณฑิตบอกเฮ้ย อย่าทำแค่มันเป็นร้านอาหารนะลุง แต่จงทำให้มันเป็นฮับของแบบสินค้าไทยด้วย
อืม
เอาของเข้าไปขายด้วย
อืม
ฝรั่งที่เข้ามากินข้าวแล้วเขาเกิดชอบถ้วยชามรามไหหรืออะไรก็ตามที่ใช้ในร้านเรา ติดป้ายราคาขายมันเลยทำมันไปด้วยเลย
อืม อืม
เนี่ยนี่คือสิ่งที่ อาจารย์ให้มุมมองให้การแบบ consult
อืม
เนี่ยบางอย่างคุณลุงบอกเลยนะคะว่า ด้วยความที่อาจารย์เดินทางรอบโลก ด้วยความที่อาจารย์ทำธุรกิจของตัวเองมูลค่าเป็นพันล้าน ด้วยความที่อาจารย์มีลูกศิษย์เป็นเจ้าของธุรกิจตั้งแต่คลินิกเสริมความงามยันเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทุกอย่าง
อืม
มันจึงถูกแบบว่า เขาเรียกว่าอ่านเกมธุรกิจออก
อืม
มานานแล้วนะคะถ้าคุณกำลังประสบปัญหาเพราะว่าตอนนี้ยุคนี้คนที่ทำธุรกิจออฟไลน์กำลังอยู่ในช่วงที่แบบ
อืม
อย่างนี้เลยนะคะก็มาปรึกษาอาจารย์บัณฑิตได้ค่ะ
ใช่ใช่